บ่ได้ปล่อยแกงหรอก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องยังอยู่ป่าอยู่โคกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะ หลังจากที่ว่าหาเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องเฮาก็สิหาหน่อไม้ต่อ
ไม่ค่อยคนหาแบบนั้น
โอ้ยเขาเจ้าหาขาย แต่เฮาน่ะสิหาเมื่อแกงเฮาน่ะ สิบ่ได้บ่พอแกงเนาะ มากันสี่คนพี่น้องเอ้ยสามสาวและกันอีกหนึ่งหนึ่งหนุ่มเนาะ คือว่าตายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง หาเห็ดแล้วก็สิหาหน่อไม้ต่อพี่น้องเลย
แม่นตอนนี้กำลังบุกป่าหาหน่อไม้พี่น้อง
โน่
ปะ ผู้สาวอามาปะไกลๆเนาะพี่น้อง ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดก็ยังไข่ได้เนาะอันนี้หาก็ได้แต่เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดหาก็ได้พอแกงยังแต่หน่อไม้กำลังสิ เริ่มหาตอนนี้สนีป่ากำลังหมุนป่าพี่น้อง พนเพิ่นกำลังหมุนป่า อืมถือกระสอบบักใหญ่ได้ ทาเบิ่งทาส้มพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้เนาะ เบิ่งส้มต่อไป กำลังหมุนป่าตอนนี้ ส่วนน้องนาดกับพี่น้อง พายเฮ็ดนำเนาะเฮ็ดทำกันนี่ <laughs> พายเฮ็ดหาหน่อไม้นำเนาะ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้พอแกงบ่ เพราะว่าเขาเจ้าหาลายพี่น้อง เขาเจ้าหาไปขาย เขาเจ้าหาไปขายอยู่แถวปากทางแล้วแถวว่าทางขึ้นสวรรค์อะไรพี่น้อง เพิ่นก็สิหาเรียนเรียนไว้ไปขายว่าซั่นซะ ถือกระสอบมาพุ่นละกระสอบกระสอบรถมาพุ่นละขั้นละขั้นพี่น้องเอ้ยมาจอดเราอยู่แถวป่านี่ จักสิได้บ่ได้เฮาก็ได้เนาะข้าจะหาเห็ดเขาเจ้าหาก่อนแล้วตอนนี้ พูดบ่าวตายแม่น้องแก้มบุ๋ม
สบายดีพี่น้อง
พายเฮ็ดคือกันอีกทั้งหาพายเฮ็ดทั้งหาหน่อไม้
พายเฮ็ดพายหน่อไม้หาหน่อไม้อื้อกระตึกอยู่นี่ ยังบ่ได้มื้อพี่น้องข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กิน
<laughs> ยังบ่ได้เมื่อ แม่น
จักหน่อยสิพากันไปหากิน
ยังบ่ได้กินคือกันหาข้าวห่อมาอยู่ยังสิปั้นอยู่ดอก แจ่วแมงแข้งพุ่นน่ะ
เห็นบ่
แซ่บๆ บ่ตายน้ำลายแตกแล้วเบิ่งคักเลย
มาแจ่วมันแค่อะไรที่จะแซ่บ
<laughs> ข้าวเช้ายังบ่ได้กินพากันบุกอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
หาอะไรอีกสองหน่อพี่น้องเลย
แม่นต้องรีบหาแล้วแหละคันเจ้าหิวข้าว <laughs> รีบหาคือเก่าเลยเนาะพี่น้องแบบแขกคนเพิ่นหาหลายคือเฮาเว้าหั่นแหละ ก็สิบ่ได้บ่พอแกง
โอ้ไปอีกแล้ว
น้ำไม่ไหลสดๆโอ้ พูนฮักกันเลย อืม แม่นเขาเจ้าหา เป็นจังไดสองสายสองขัว
โบเห็นพี่น้อง
สองข้างสองหน้า
โอ้ย
<laughs> บ่เห็นว่าซั่น น้ำไม้ก็เริ่มอึดแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย บาดตายพี่น้องเห็นจิโหล ไปขุดจิโหลอีก ตกตะพังหวยซะเด้อ
มันไปทางไหนบ่เห็นเลย
หวยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ขุดไปขุดมาเสียหูจ้อย
อืม มันเห็นแต่ตอนมันเล็กๆเริ่มเริ่มต้นมัน
อืม โอ้หักหน่อไม้ขึ้นมา
จีหลอกกับข้าหางไม้ซ้ำพี่น้องเลย
ค่าหักไม้ซ้ำบ่ได้ซ้ำ
บอกมันก็จะเอา
บุต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปย่างย่างย่าง โอ้ ลงห้องลงห้องลงห้องพี่น้องเอ้ยเอ้ยสะดุดสะดุด
นั่นนั่นนั่น
<laughs> ป่าหาหน่อไม้พี่น้อง คนเดียวจากหมูไปทางไหนบ่ได้ <laughs> หัวฟู นี่หน่อไม้ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดเนาะอยู่นำกัน เฮาก็ยังบ่ได้แยกออก ตอนนี้กำลังสิย่างไปหาแม่น้องกิ๊กฮ่า เห็ดพี่น้องเฮ้เก็บเห็ดอีกก่อน ทั้งได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ นี่ อืม เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยตามโคกตามป่า ยังบ่ได้มือ ไปจังได้ได้อยู่บ่หน่อไม้นะ อุ้ยพ่อแต่คน พ่อแต่คนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อืดโว้ย
เลยหน่อไม้นะ
หน่อยลายพี่น้อง
ในไซในไซ
ได้เครื่องกระสอบหน่อไม้
โอ้
โอ้ยอันนี้หน่อไม้น้องนันนะ
แม่น
เก็บใส่กันเฮ้ย
ไม่อยากที่เอ่ยเลย
ไป
ให้สอบนะก็ต้องกับ
ในไซอื ม
สูงยาว
หน่อไม้กับพ่อแกงพี่น้องเอ้ย
เป็นดาวข่าวดีพี่น้อง
ได้ทุกอย่างเลย
หน่อไม้โอ้ยโอ้ย
คนหา
มาขึ้น
มันบ่ได้
อืม
ตอนนี้กับพ่อแกงเลยนะ
คนหาหลายพอแกงอยู่ดอก
นะ
เอาผักสองผ้านี่
พักสองผ้ามาลายๆนะไปจอดรถเอาอยู่ระหว่างนะ
มาเลยเอามา
เอาไปพายผักสองผ้านี่
เจ๊สายแดกก็บาบอย
เพิ่นสั่งบ่
คำสั่ง กินกับปิ่งกบคือสีแสบอะค่ะ
อืม ได้ทั้งผักกันติ้วพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างเลย
เนาะ
ผักติ้วผักสองผ้า
เอาทุกอย่าง
แล้วก็ยานาง
มา
หากไม้พี่น้อง
<laughs> อันนี้ยังก่อนนะ
หากไม้บ่ตายแล้วว่าตกนอนหนาดิ
โอ้
ไปต้มกิน
มันดียัง มันดียัง
ดีหลายอย่าง
อืม
เป็นอะไรอย่างของ
เฮ็ดนั่นเอาเถื่อนใส่กันได้ไหม
อ่ามาใส่ตัวนี้
คอยเก็บใส่ฮะว่ามันมันสิแตะกันเทน่ะเนาะ
เออ
ตัวจะเอามาแกงค่ะ
ท่านผู้ชม
เอาเมื่ออยู่
เออกระแบ่งอันเมื่อแกงน้ำแล้วเว้ยอืม
เลือกเอา
แล้วเอาเบิดดอกสินี่เอ้ย
อืม
แม่นป้า
พี่น้องอันเฮ็ดอันนี้กินได้แล้วนี่พี่น้องโอ้ย
โธ่
อ้าวซะ
หน่อไม้ก็คือผสมเอาบ่มันจังสิเอาเมื่อง่าย
คือยิบมาแต่
โอ้ยใส่กระสอบรถ
เฮ้ยอันนี้แกงได้
ๆใส่กระสอบแล้วบ่
ได้เฮ็ดอันนี้
เฮ็ดยังไงนี่
ข้าวเช้ายังไม่ได้พากันกิน
ก่อนะ
คือยุบมาแต่ดอกเถาแท้
พี่น้องเอ้ย
ดอกขาวดอกนมมันอยู่เทิงเฮ้ย
<laughs> เฮ็ดจุ่มอยู่หลุมบ่
นี่นะนี่คือบ่ยุบเอา
อื ม
ยุบเอาสิยุบเอา
<laughs>
เฮาก็เมื่อยแห้งพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเคลียร์พี่น้องเอ้ยกำลังเคลียร์ของ
เมื่อยแห้งเมื่อยแห้งนั่งซะก่อน
ของที่ได้
เคลียร์แล้วก็สิได้แยกทางกันอีกแล้วนี่
แมน
แยกทางเพราะความห่างเหิน
ค่ะตอนนี้เสียงดีพอฟังอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวยัง เส้นทางเดิน
นี่มันเนี่ยอย่างอันนี้
เอา
บอก
ก็ไม่รู้สิคะทำไมเอาดอกเท่าจังเลยเนี่ยฮะ
อิหยัง อืม ในไซหน่อไม้เบาตายนะ
เอาใส่แล้ว
น้ำกันแล้ว
ตั้ง
ใส่น้ำกันเรียบร้อย
ยังเหลือแต่อันนี้มัน
<laughs>
ยังเหลือแต่อันนี้มันนี่
อืม อืม เฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเฮ็ดร่วมนี่มันสินะพี่น้อง
มันจะบ่ดี
อันนี้นะของน้องนัดได้ได้นี่
เนาะ
ไม่ได้ทำได้
เออของของแม่น้องกิ๊กได้
แม่นติ ห้องน้องหนัก
มันคือการมันคือการ
แม่น้องแก้มบุ้มกับแม่แม่น้องกิ๊กกับแม่พี่น้องไว้อยากห้องได้ก็ห้องได้
แม่น แต่ว่าซื้อซ่องเพิ่นก็คือแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
แก้มบุ้มพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องเลย
ฝากเบิ่งฝากส้มเด้อพี่น้องเด้อสี่สาวหาสาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปได้แค่กดเก็บ โอ้ยพี่น้อง
อื
น้ำเขาก็ถือบ่แม่นว่าสิลายแต่เฮ็ดได้เฮ้ย
ม
จะใส่ให้น้ำ
มีทั้งน้ำอีกบ่
เนาะ
ในสายบาทนี่ เอาน้ำกินกินผักผ่อนแล้วกับเมื่อแล้วบัดแยกทางเด้อพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนหย่อนอารมณ์
เนี่ยข้างจะว่าเขาหลักโหลดไปเลยป่ะจ๊ะ
แม่น <laughs>
พอแห้งใช้น้ำก้นโหลดอีกแล้ว
นี่แหละ
เด้นี่รถฮะ
โอ้ห้องแม่น้องกิ๊กเออห้องแม่น้องอันแก้มบุ๋ม
เออรถแม่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นละว่าอยู่พังเบื้องนั่น
อยู่พังเบื้องหน้าของเรา
อยู่คนละฝั่งหวยกับเฮา
เพราะว่ามาลัดกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาจากบ้านเพิ่นเฮาก็มาจากบ้านเฮา
พอเลย พอพอ
มาลัดกันเลย
อันนี้เป็นไข่เห็ดละโงก
เฮ้ยมีแต่เลือกหายก็เลือกหายระวังทั้งหลุมมันหมุนแล้วก็บ่พอแกงเด้อ
โอ้ยเฮ้ยบริแกล้งดอกเฮ้ยเบิ่งข้างเลยนี่
แล้วก็เลือกเอาอีก
พอพอพอได้
พี่น้องเลือกไปเลือกมา
<laughs> เลือกไปเลือกมาพี่น้องเอ้ย
เด่นเฮาก็จะมาแกงสู่ลูกกินเนาะ
คือเอามาแกงหน่อยเถอะเฮ้ย
แมน
พอแล้ว
อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้จะเสนอ
ป้าเดี๋ยวเต็มกระตาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่เอามาเบิ่งด้วย มันบอกพอแกงนะ
เฮ็ดกระเดย
พอ
โอ้
อ
ยเอาใส่อีก
ื ม
เขาอยากได้เห็นหนุ่มเขาก็มาจากแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าเฮ้ยไข่อันนี้เขามาอยู่เฮ้ย
อืม <laughs>
อยู่กับตาก็มี
เมื่อกะสิแกงกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้นะมันได้หน่อยนี่
ตอนนี้ยังอยู่โคกอยู่ป่าหิวข้าว
เออกะลายก็อยู่ป่าพุ่นเลย
แกงใส่ผักติ้วสดน้ำ
แมน
โอ้ยฟักติ๋วแต่ยังบ่ได้เก็บ
ร้อน
ผักติ๋วเฮาได้เลยได้เนาะ
สิสิได้อึดหยัง
บ่อึดบ่อน
เก็บเอาหลายๆก็ได้
บ่ได้อึด
เฮ้ยตัวอย่าลืมเอาอีกเด้อพักสองผ้านะเฮ้ย
ผักสองผานะ
เต็งบ่เห็น
จักแล้ว
ป่ะ
ๆเอาเราบ่จัก
เลาะเบิ่งแถวนี้แหละ
อันนั้นเราเก็บเอาพอดีสิเก็บเอาแต่กกจิ
ขนาดว่าดอนนี่เป็นแป้นเนาะเป็นแป้นเฮ็ดยังออกเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
แสดงว่าดอนเฮ็ดดอนฮอนอันนี้นะ
มาสองมื้อแล้วยังได้
มันมีต้นยางต้นหาหลาย
น้อย มื้ออื่นสิลากมาผู้เดียวมื้ออื่นนี่บ่บอกไผ
มันเลยออก
เอา
ป้าโทพี่น้องสิหลักมาผู้เดียวในมืออื่น
สิมาเบิดคูดอนโลดแต่โทรหาบ่มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ตกได้
อ่ากิโลพี่น้องเอ้ย จากมาเอาผู้เดียวเขาสั่ง
สิโลกก็เก็บ
ก็ดีคือการหามาแล้วก็เทเอาในกระตาโลดแห่งสบายแต่ว่า
คือแน่นี่แหละนี่เนาะอืม
<laughs>
เอ๊ะอะไรกับเมื่อ
เดี๋ยวมาให้เบิ่งกะคักด้วยหน่อไม้นะ
อืม
ท่านผู้ชมว่าก็ยังคือมีแต่ผักแต่หญ้าแท้ หน่อไม้คือบ่ได้เห็น
โอ้ว่าว่าบ่เห็นเด้อเฮาสิเทเราได้บาทนี่
เอาออกมาก่อนห่างไม้ฮะ
เทให้เบิ่งก่อนก็ได้เออแม่น
เทสอบเนาะเนาะ
เออแม่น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 
โอ้ยแม่นความเลย
โอ้ย
นี่นี่นี่
ป้าโทษท่านผู้ชม
นี่ นี่ของแท้เลยแหละนี่
นี่เด้อหน่อไม้หน่อไม้นี่เด้อ
มีดด้วยของมีด
ป้าโทษพี่น้องทั้งเฮ็ดทั้งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเขาบอกเฮ้ยอันนี้มันบ่แม่นเฮ็ดกินเลย
อืม ซ้อมใส่กระสอบไปเลย
ไหวโพดโพดแล้วได้สนี่เอ้ย บ่ได้แกล้งบ่ได้อ้อมนะเก็บใส่เก็บใส่
<laughs> สนี่ล่ะก็เฮ็ดแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
เอ อมาแต่ว่ากันทางหน้าละหลักอย่างเดียวบ่ไหวได้แบบ
แม่นทั้งนั้นหลักอย่างเดียวเลย <laughs> สามคนสี่คนหาพี่น้องเอ้ย
เนาะ โพดโพเฮ้ยพอแกงละซ้ำนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
พอแกง
ว้า
โอ
อื้
ยแกงแซ่บๆเด้อจันแม่น้องแกมบ่มสินำก้น
ม ไอ้พ้นมา
เนาะ
พี่น้องพ้นลงมิด
โอ้ย
ลม
พ้นพ้น
ฝนตกลิ้น
ผล
โอ
ลิ้น
้
ผลตกลิน
แบบนี้นะคือพ้นเลยยิบยับยิบยับ
อ่ะส่งไว้ไว้เฮ้ยส่งไว้ไว้เอาเมื่อนะ
แมน สอบไม่ไหวแล้วกับเมื่อแยกทาง
เมื่อกินอยู่เฮือนบ่ได้หาน้ำบ่
แม่น้องแก้มบุ้มนำมากินเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
แมนแมน
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นกะสิเมื่อแกงเฮ็ดให้ลูกเพิ่นกิน
นั่นเด้
อ่ะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ก่อนแล้วเพิ่นกะสิเมื่อนำหลังพี่น้องเอ้ย
แกงเฮ็ดไว้แล้วก็สิแล่นริ้วเลยแหละ
เมื่อนำหลังอีกเพิ่นก็ได้
นักสิเมื่ออย่างเนาะเมื่อขุมือขุเว้นลาย
ง่ายเฮาอยากเมื่อเห็นได้เสียเนาะพี่เนาะ
บ่เมื่อนะใดพี่น้องลงคลิปก็บ่เป็นก็อาศัยเอาโทรศัพท์เมื่อเฮาลงคลิปให้อีก
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเออ แม่น
<laughs> ความลำบากความเพิ่นอยากลิ้นอยากหยังนำหมู่เนาะ
บ่สอบนะสอบมันอยู่บ่สอบ
เขียนบ่เป็นก็เฮ็ด
เอาใส่เออเอาใส่แล้ว
เฮ็ดแล้วก็เที่ยวเมื่อคู่มือแข่งพ้นเมื่อคู่มือพี่น้องเอ้ย
บ่มันแก่เนาะ โอ้ยสอนน้ำ
นะพักตกพอกิโอ้ยอ
สอนน้ำ
อื
ย่าหนอกอย่านางนะลูกหล
หักไม้
ม
าพี่ลงมาอย่างนอ
เดี๋ยวนางเตงให้บ่เท
อย่านางก็เก็บเอา พี่น้องเอ้ย
คนไปสั่งค่ะ
มากินแกงหน่อไม้แกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยสิเอาออดอันนี้ได้
ในนี่แหละคันข้าวโคกข้าวป่านะต้องได้หลายอย่าง
เอาเบิดทุกอย่างว่าแต่เห็นพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวสำน้อยมาลัดจังจะกับสิโดดก่อนโลดนะ
แมน <laughs>
เฮาบ่ซนนะ
ว่าโอ้ยหัวแล้วพี่น้อง
ตอนนี้นะเฮายังบ่ซนเพราะว่าตาลิงตาลายเลยเห็นผู้ว่าเฒ่าก็สิว่าซ้ำน้อยไปเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ไปแต่หัวป่าแตกพี่น้อง
เฮาบ่ซนพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนกับป่าแตก
เฮาบ่ซนแหละ
เสียงดังขับที่
ครับสิมายิ้มใส่เฮาแล้วเฮาก็ว่าหนุ่มอย่างเดียวนั่นแหละ
เข้าเจ้าอยู่แถวใกล้ๆนี่เข้าเจ้าก็สิตกใจว่าเสียงไปทางนอกเสียงดังแต่เนาะว่าซั่น
เขาก็สิปบอยู่ดอกคะแนนนี่นะเขาสิปบอยู่ดอกคะแนนเฮาความหวยไปเฮาเห็นผู้เดียวก็จักสิเฮ็ดได้ได้เลย
เพิ่นสิเมื่อผู้เดียวเพิ่นสิรอดบ่เนาะจะฮอดไสเนาะ
นะ ถ้าเขาสิเอาถ่าได้เลย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ฝากติดตามส่องแม่น้องแก้มบุ๋มนำเด้อพี่น้องขอขอบคุณหลวงหนา
แม่นผักติดตามผักเบิ่งผักส้มพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ
โอ้ย